สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ทำรถ ไอ้ pcx ร้อยยี่สิบห้า นะครับ คือ รถพี่เขาเนี่ยมีอาการ อ่าซีลน้ำมันโช้ครั่วนะครับ แล้วก็ ชุดข้างมีเสียงดังนิดๆนะครับ แล้วก็ จะอะไรนะ เปลี่ยนชาม เปลี่ยนชามเม็ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีล เปลี่ยนลูกปืนชุดไอชุดคลัตช์นะครับผมนะตอนนี้พี่เขาไปซื้ออุปกรณ์อยู่นะ ซื้ออะไรอยู่เนี่ย ก็เป็นคันนี้นะ นะครับ นี่ ก็จะ เป็นตัวนี้นะครับ คือซีลโช้คเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม แล้วก็ไอ ส่วนชุดไอชุดคลัตช์หลังเนี่ยมัน เดี๋ยวผมพามาดูนะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้พี่เขาซื้อมามือสองนะครับผมมือสองนะ แล้วก็เอามา modify นะครับ เนี่ยมาเจอก็มา รถรถมันไปแต่เสียงนะ มันบิดแล้วมันมีแต่รอบขึ้นแต่ว่ารถมันไม่วิ่งนะครับ อาการนะ พี่เขาว่างั้นก็เลยแกะออกมาดูให้พี่เขานะ ก็มาเจอนี่ <laughs> นะ บางเฉียบเลยนะ ไล่เบามานะครับ เบามากเลย เนี่ย ไล่เบามานะ ไม่รู้ว่ากี่องศานะ ไล่เบามาเยอะเลย นี่ก็ไล่เบามานะ นี่ด้านหน้าปกตินะ ดูด้านข้างนะ คมยังกับใบมีดเลยนะเนี่ย บางเฉียบเลยนะ นี่คือไล่เบา เบาจริงๆเนี่ย ไล่บางเลยแหละ นี่นะ แล้วก็ใส่มา สี่เม็ดเองนะครับ สี่เม็ด รู้สึกว่าจะเป็นเม็ดเบาด้วย เบาอย่างเดียวนะ นะ นี่ผมก็ให้ พี่เขาคิดดูว่าจะเอายังไง <laughs> แต่ว่าพี่เขาบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นของใหม่ เป็นแบบเดิมๆนะครับ เนี่ย แล้วก็ชุดคลัตช์เนี่ยนะ ชุดคลัตช์ก็เปลี่ยนซีลเปลี่ยนโอลิงใหม่นะครับ นะทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนด้านในนี่ให้พี่เขานะครับ อุปกรณ์พี่เขานำมาเองหมดเลยนะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มีหน้าที่เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่า ซื้อมาใหม่ ใส่เข้าไปแล้วมันจะวิ่งได้ หรือไม่นะ เพราะปกติมันก็วิ่งได้แหละนะครับ แต่ว่ามันผิดที่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นชามแต่งด้วยนะ ชามแต่ง อันนี้พอเราใส่เม็ดเบา เบาเกินไปเนี่ยมันก็ไปแต่รอบเสียงนะ มันจะไปแต่เสียงแต่ว่ารถมันไม่วิ่งนะครับ รถมันไม่วิ่ง มีสี่เม็ดด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ คือเดี๋ยวยังไงผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งเรื่องการทำโช้คหน้านะครับผม แต่ว่าจะบอกแค่ว่าการซ่อมนะ แต่ว่าใครอยากทำก็แวะมาทำที่ผมได้นะ ไอตัวนี้งานมันเป็นงานเฉพาะทางนะครับผม ในการทำโช้คหน้าให้มันนิ่มๆหนึบๆนะครับ นี่คันคันนู้นแหละ พี่ๆเขาออกไปจะไปลองขับรถนะ นะให้เขาลองเองนะครับ อันนี้ก็มีลูกค้านะครับ มาทำอยู่อีกสองคัน